เนี่ยการหมุนรอบตัวเองเนี่ยฮะ โลก มีหน้าที่โดยชอบธรรม ที่จะรักษาความเป็นโลกของของของใบนี้เองโดยหลักของธรรมชาติของเขา โอเคนะ เหมือนกับตัวเราท่านเนี่ยครับตัวเราท่านก็มีสิทธิโดยชอบธรรม จะรักษาความเป็นตัวเราเหมือนกัน แน่ไหม พอเวลามาเปรียบเทียบแล้วเราคือโลกโลกคือเราก็ลงมาถึงตรงนี้เอาล่ะกลับมาถึงตัวใหญ่ทีหนึ่ง เมื่อโลกอันนี้มันบอบบางมันเล็กลง มันเบามันเบามันเบามันเล็กลง มันก็มีส่วนหนึ่งที่มันถูก ตัวดูดใหญ่ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยมันดูดเข้าไปหาตัวดวงอาทิตย์ แปลว่าโลกเนี่ยเมื่อมันเบามันเล็กลงมันจะเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นพอเวลาเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มันปล่อยความร้อนออกมาไม่มีขีดจำกัด สม่ำเสมอด้วยตัวของมันกันแล้วกัน เออ เหมือนกับอยู่ยี่ชั่วนาตาปีเหมือนกันดวงอาทิตย์ที่ว่านั้น โอเคไหมโลกเมื่อเวลาเคลื่อนที่เข้าใกล้ มันก็ร้อนโดยปริยายไม่ต่างจากที่มีไฟกองหนึ่ง อ่า ตัวเราเข้าใกล้กองไฟ มันก็ร้อนกว่าปกติ ถอยหลังห่างจากกองไฟมันก็ไม่ร้อน ได้ไหมครับ เอาตัวเรากับกองไฟกองไฟเสมือนหนึ่งดวงอาทิตย์นั่นเองครับ พอได้ไหมครับ มันเป็นตรรกะได้ไหมครับแบบนี้เนี่ย นี่โลกร้อนมันมาจากตัวนี้ส่วนหนึ่ง นะแต่ต้นเหตุต้นทางจริงก็คือมาจากมนุษย์ สร้างระเบิดนิวเคลียร์มาทดลองตั้งแต่เท่าไหร่แล้ว ตรงนี้นะฮะ สำหรับลุงนะลุงบอกว่า มันเป็นเรื่องใหญ่หมายเลขหนึ่งของต้นเหตุ ของการที่บอกว่าโลกร้อนกี่ปีมาแล้วที่ว่าเนี่ย ต่อให้หลังไปตั้งแต่เขาทดลองระเบิด นิวเคลียร์ลูกแรก ที่ทำด้วยไฮโดรเจนเนี่ย นะ ดูมันจะปี หนึ่งเก้าหกห้านี่ไงเนี่ย หกห้าหรือห้าหกเนี่ยนะครับ หนึ่งเก้าหกห้ากันแล้วกัน อันนี้เท่าไหร่สองพัน ยี่สิบเอ็ดเข้าไปแล้ว ไม่รู้บอกเราคุณหาเองกี่ปีมาแล้ว ทดลองตั้งแต่เท่าไหร่ที่นี่ครับ โอ้โหทดลองนี่ ผมว่ามันเป็น หลายสิบนะในแต่ละประเทศดูสิครับ มันก็โหมโรงใส่กันหมดสิครับมันจะไม่ให้มันร้อนกันแบบอัตราเร่งได้ยังไงล่ะครับ เออ เออ คือออกซิเจนมัน มันหายหนีไปหมดอ่ะ มันก็ร้อนเอาร้อนเอาฝนที่นี่มันจะเอาฝนที่ไหนมาตกที่นี่อ่ะ มองออกไหมครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ย ทะเลทรายมันก็ยังตกได้เลยปีนี้อ้าว รู้ไหมที่มันตกนั้นเพราะอะไรที่นี่อ้าว เออ เออ เออที่มันตกต่างๆจาก ใดๆมันมีอะไรหรือ อ่า เอานะลุงจะค่อนข้างจะ นะโฟกัสกับเรื่องนี้มากพอนะครับ เพราะยังไงลุงก็บอกว่า ลุงมีความสามารถทำให้ฝนตกได้กันแล้วกัน นะโอเคนะไม่งั้นจะไปกล้าเสนอหน้าไปให้อีลอน มัสก์เลยว่า จะสลายคาร์บอนไดออกไซด์โดยการทำให้ฝนตก จะกล้าเหรอ ลุงหงอกนี่จะกล้าเหรอ ถ้าไม่ผ่านการทดลองมาปีแล้วปีเล่า ทดลองที่ไหนก็ในประเทศไทยเรานี่นะครับ นะ โอเคนะ ไหนล่ะ ผลงาน ก็มันไม่มีใครรองรับรับรองก็บอกอยู่แล้ว เสนอไปไหนก็เขาไม่รองรับรับรองก็ ก็ปล่อยเข้าไปสิครับแต่เราก็ทำในบทบาทของเราในสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติมาเหล่านี้เป็นต้นกระทั่ง มั่นใจพอที่จะเปิดตัวตนไปสู่ โลกภายนอกเมื่อเวลาเขาเปิดโอกาสให้ เสนองานสลายคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ เสนอการทำให้ฝนตกเป็นหลักนั่นเองครับ นะฮะเอาล่ะนั่นก็คือ ช่องทาง แนวทางที่หนึ่ง สรุปตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะว่า เพราะโลกใบนี้มันเล็กลงหรือน้ำหนักมันลดลงเนื่องมาจากว่า ระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำด้วยไฮโดรเจนตรงนั้นนะครับมันทำลายออกซิเจน มากมายก่ายกองกลืนกินเลยนะครับเรียกว่าไดโวกลืนกิน โลกมันก็เลย เล็กลงหรือเบาลงนั่นเอง เหมือนกันที่เบาลงเล็กลงมันก็ถูกดวงอาทิตย์ดูดเข้าไปใกล้เข้าไป นะตรงนั้นนะครับ เอาละแค่นี้จะ น่าจะพอนะครับทีนี้กลับมาอีกอันหนึ่งนะ แล้ว โลกใบนี้ มันมีแผ่นดินไหวมีภูเขาไฟระเบิด เห็นไหมครับ ภูเขาไฟระเบิด เอาละที่